สวัสดีครับ นี่ครับผม เอาปลาไหลไปขายนะครับนี่ครับ นี่ครับไซส์4ตัวโลนะครับนี่ครับ นะไซส์กำลังดีนะครับ เนี่ยบางตัวก็5ตัวโลนะครับ นี่ครับผมจะไปขายในตามหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ เนี่ยชั่งน้ำหนักนะครับให้ลูกค้าเขาดูด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับตามสนาม หมู่บ้านนะครับเนี่ยเขาไกลชนนะครับ เนี่ยเขาเนี่ยเลยผมมาขายถ้าเหลือผมก็กลับนะครับ เอากลับแล้วก็วันต่อไปก็ยกลำต่อนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะผมก็มายกลำนะครับ นะมาลุ้นดูนะครับ เหยื่อก็หอยเชอรี่นะครับผสมปูนานะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นะครับ นี่ครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยสอดวางง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ลูกปลาไหลนะครับ2ตัวเนี่ยเห็นวิ่งออกนะครับ นี่ครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับวางตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยครับพกติดไว้นะครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ครับ อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะตัวใหญ่ผมเอาไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ครับวางง่ายๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นะครับเนี่ยขนาดนี้กำลังดีนะครับเนี่ยไซส์5ตัวโลนะครับขนาดนี้นะครับ ใช้ได้ครับนะครับ ดูต่อไปนี่ครับ เนี่ยตามเนี่ยผมก็วางตรงนี้นะครับแล้วก็น้ำแห้งผมก็ใส่ไล่ลงตามน้ำนะครับ นี่ครับ ดูต่อไปนะครับ ปึ๊บนี่ไม่ได้นะครับมันก็มีบ้างนะครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับเอาดูต่อไปนะครับ นี่นะครับเนี่ยผมก็วางตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับอันนี้ต้องปล่อยนะครับอันนี้ต้องปล่อยนี่นะครับตัวใหญ่ผมเอาไปหมดแล้วนะครับ เอาดูต่อไปนะครับ ส่วนมากผมจะเลือกเอาเฉพาะ ไซส์กำลังดีนะครับ5ตัวโล4ตัวโลนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับผมก็วางง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ย มีตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งพอได้อยู่นะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยติดถนนนะครับเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งด้วยนะครับ เอาดูต่อไปนะครับ วางง่ายๆนะครับ นี่ครับโอ้อันนี้ตัวเล็กนะครับ2ตัวนะครับ ดูแล้วก็ ผมว่าจะปล่อยนะครับ2ตัวนะครับมันยังมุดตะข่ายได้มันหัวโผล่มานะครับนี่ครับนี่ครับ เอาดูต่อไปนะครับนี่ครับ เนี่ยวางง่ายๆนะครับเนี่ย ต่อตรงนี้นะครับเอาดูต่อไปนะครับ ต่อง่ายๆนะครับเนี่ยลอยๆให้หายใจนะครับ ลงเลยนะครับ นี่ครับโอ้อันนี้ก็5ขีดแล้วนะครับ3ตัวนะครับโอเคเลยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโอ้สุดยอดนะครับ เนี่ยขนาดนี้ก็ใช้ขายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปขายในตลาดนะครับ นี่ครับในตลาดนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับหาเองขายเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเหลือก็เอากลับนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันอีกถังหนึ่งหมดแล้วนะครับเนี่ยเหลือถังนี้สุดท้ายนะครับ นะโอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ